บุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้อง พุทธเมตังจิตตังวะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธรรมะเมตังจิตตังวะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังวะสังฆสังฆานุภาเวนะนะน้อมโมยายนะนามุรินชัยโยชัยยะชัยยะชัยโยอโรคยาปรามาลภาการไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นลาภอันประเสริฐวินาศสันตโรวินาศสันตโรวินาศสันโตวินาศสันตโร รูปนี้
สาธ
หายซะเว้ยสวงวะมอหอดหวยวะให้สวงวะสวงวะสวงวะเด้อได้ยินบ่
ุ สาธุมาหอนไว้ช่วงว่าเราว่า
เออ
ปฏิสังขายโยนิโสเสียนแปะ
เออ
ให้มาแวะมาเวียน
จำได้เสยเด้
ที่ไรเราหนึ่งล่ะ
เออ โอ้ขอทาน
เอาเสียงเหี่ยว
คือหน่อยพูด
กา
เอาละวะอังว่าตามเด้อหยัง
เสียงกาห้อง
ว่าตามปฏิสังขายโย
ปฏิสังขายโย
ปฏิโสวาแปะ
ปฏิโสวาแปะ
ปฏิเสมาแวะมาเว
ปฏิแสะมาแวะมาแว
ผู้ที่ไม่เคยมาแวะ
ผู้ที่ไม่เคยมาแวะ
ให้ได้มาแวะ
ให้ได้มาแวะ
ผู้ที่มาแวะแล้ว
ผู้ที่มาแวะแล้ว
ให้มาแวะอีก
ให้มาแวะอีก ปฏิสังขายโย นิโสเสียนแปะ นิโสมาแวะป้าเอียงเนี่ย
ปลาข้าว ปลาข้าวมันทักทายว่าคนมีบุญไม่เหยียบ บุญให้บุญยาวเด้ออย่าบุญสันหลาย
น้ำ หอดขอบตะลิ่งแล้ว
บุญหลายใจเนาะ
บุญหลาย
ปีนี้คือสิบ่ท่วมเนาะอาจารย์เนาะ
ไกลนี่
ปีนี้คือสิบ่ท่วมเนาะ ขาดการบ่ได้เลย
การว่าอะไรเขาเขาว่าเลยครับ
พุ่นละไปๆจักสิฮู้ว่าน้ำสิท่วมหรือบ่ท่วม
เอาหมากพี่ควรบ่ออก
วัดป่าดอนแก้วห้วยวะ
มันไหวแล้ว
ปกติท่วมทุกปีอยู่นี่ โอ้ปีนี้นิดเดียวมากคือสิบ่ท่วมแล้วล่ะ
ท่วมคักกว่าเก่าอีก
<laughs> อย่าว่าจังซั่น ปีที่แล้วที่ท่วมสะพานขนาดยังนี่สะพานยังเคิงหน้าแข้งพุ่นเด้เดียว
ลงอะไร
เออ
มาบูชาเดี๋ยวมาบูชา พระอุปคุตมา พระอัน
อุปคุตเทราตนนี้ฤทธีองอาจเนรมิตผาสาทแก้วคุดดีกลางหน้าที่แม่น้ำใหญ่
อ่านเขาท่าแล้ว
เขาท่ามา
มีหัวคาถาอัญเชิญอุปคุตอีก
นี่ดิ
อุปคุตโตมหาเถโรโหโห
อ้าวว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโตจะมหาเถโรสัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมาระพรัญจะโสอิธานิมหาเถโรนะมัจจิตวาปฏินทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะอุปคุตตังจะมหาเถรังยังยังอุปทวังชาตังวิทังเสติอเสสโตมหาลาภังภวันตุเม เอาเพิ่นภาวนาอยู่ประจำขึ้นอันนี้อื่นเพิ่นบ่ขึ้นมาขึ้นแล้วพอนี่อุปคุตตัวนี่ บริวารอุปคุตบ่เกิดตัวนี้
สาธุ
อ้าว ถือหันหน้าไปทางมือกล้องดู
อันนี้ถวายบ่
บ่
บ่ บ่ได้ถวาย
โอ้ย
นึกว่าแต่ให้
ถวายได้ให้ถือซื่อ
เออ นึกว่าแต่ให้ว่าซั่น พระอุปคุต
โอ้ คุตดอย
สาธุ สาธุ
เออ ยกใส่เกล้าสาธุ น้อยก็ทำได้ตัวให้จังซั่นน่ะ
เออ
มาขึ้นมา
นึกว่าแต่ให้ไปไว้สักกำแพงหน่อยเนาะ ดีใจเบิดว่าซั่น
ของเพิ่นหลายอยู่ตัวของเพิ่น
อุปคุต